สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ A Cup of Story นะครับผมบราเดอร์ทาวินกิตทวีครับชั้นปีที่ หก ครับผม และวันนี้นะครับเป็นพิเศษนะครับมีแขกรับเชิญใน อี พี นี้นะครับผมบราเดอร์ที่สะพายไม่รู้ว่าเครื่องดนตรีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำอีกทีนะบราเดอร์ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบราเดอร์อภิศักดิ์จันทลักษณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบราเดอร์ฟอร์ดนะครับ อยู่ชั้นปรัชญาปีที่สี่ครับ
อ่านะครับบราเดอร์ก็อยู่ที่ปีที่สี่แล้วนะครับมาจาก
ใช่ครับ อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงครับ
อ่าท่าแร่หนองแสงนะครับผมพี่น้องชาวอีสานนะครับที่ดูอยู่นะครับก็นี่นะครับลูกหลานท่านนะครับ <laughs> เอาละครับนี่วันนี้นะครับที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าเอ๊ะบราเดอร์เขาสะพายอะไรมาสักอย่างเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าที่เราได้รับฟังเพลงไปช่วงแรกนะครับก็มีเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งที่บราเดอร์ได้เอามาใช้เล่นนะครับบราเดอร์ลองแนะนำหน่อยว่าเครื่องดนตรีชิ้นเนี่ยมันคืออะไรเรียกว่าอะไรและวิธีการเล่นมันยากมันง่ายหรือว่า มันเป็นมายังไงครับ
ครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าพิณนะครับ
อ่า พิณ
ครับ พิณหรือว่าพิณอีสานก็ได้ครับนะเพราะว่าพิณก็มีหลายเอ่อของหลายภาคนะ
ครับผม
ภาคเหนือก็มีพิณใช่ไหม
อ่า มี อ่า คล้ายๆพิณ แต่เราเรียกว่าซึง
อ๋อ เรียกว่าซึงนะก็เป็นพิณของภาคเหนือ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นพิณ
ใช่ใช่แต่ว่าหน้าตาคล้ายๆกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นพิณของภาคอีสานนะครับ
อ่า ครับ
ครับ ก็หน้าตามันก็จะคล้ายๆกีตาร์หน่อยนะครับนะ
อืม
ก็ก็จะมีสามสายอะไม่มีไม่เยอะเท่ากีตาร์สาย
อ่าใช่มีแค่สามสายนะ เพราะว่ากีตาร์เนี่ยมีหกสาย แล้วก็ผมสนใจตรงนี้
ครับ
ตรงหัวตรงนี้ สวยงามมาก มันทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วย
อันนี้ก็มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปพญานาคหรือว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพญานาคแล้วก็มีหงส์
อ๋อ อ๋อ มีหงส์ด้วย
ครับมีหงส์ด้วยแล้วก็มีลายกระหนกด้วย อันนี้เพื่อเพิ่มความสวยงาม
อ๋อ เพื่อความสวยงามเฉยๆเนาะ
ใช่ครับเพิ่มความสวยงาม
อ่า ก็ดูมีความเป็นอีสานมากขึ้น
ใช่ครับ
เนาะนะครับ อ่ะ นะครับ ผมมีคำถามอยากจะถามบราเดอร์ว่าเนี่ยไอ้เครื่องดนตรีที่วันเนี้ยที่พี่น้องเพิ่งได้ฟังไปเนี่ย แล้วก็บราเดอร์เอามาเล่นเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเอาเครื่องดนตรีเนี่ยไปใช้ในพิธีกรรมในมิสซา มันสามารถเอาไปใช้ได้ไหมครับ หรือว่ามีหลักการยังไงที่พระศาสนาจักรเนี่ยได้ อ่า มีแนวทางเอาไว้ให้
ก็พระศาสนาจักรนะครับก็ได้บอกว่าเครื่องดนตรีที่มีความเหมาะสมที่สุดที่จะใช้ในพิธีกรรมนะครับก็คือ
อืม
ออร์แกนออร์แกนท่อ
อ่า ออร์แกนท่อ อ่า ครับผม
เคยเห็นไหมครับเครื่องใหญ่ๆ
อ่า ใช่ ออร์แกนท่อเครื่องใหญ่เนาะ แล้วก็มีท่ออยู่ข้างหลังเนี่ยเต็มเลย
ใช่
เนาะ
อันนั้นก็คือเป็นที่พระศาสนาจักรให้คำแนะนำว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ในพิธีกรรมนะครับ
อืม อืมครับ
ครับส่วนในเครื่องดนตรีอื่นนะครับพระศาสนาจักรก็ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าห้ามใช้หรือไม่ให้ใช้อะไรครับ
อืม
แต่ว่าทั้งที่นี้นะครับตราบใดที่เครื่องดนตรีนั้นมีความเหมาะสมกับพิธีกรรมมีความเหมาะสมกับบทเพลงที่ช่วยให้พิธีกรรมมีความสง่ามากขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับ
อ่า แสดงว่าพิณอีสานอันเนี้ยก็สามารถใช้ในพิธีกรรมได้
ใช่ครับ
ใช้ในพิธีมิสซาได้
ครับผม
อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้พระศาสนจักรไม่ได้กำหนดว่าห้ามใช้นะครับ สามารถใช้ได้ แต่ว่าต้องอยู่ในความเหมาะสมเนาะนะครับ และทีนี้ใช้ได้แล้ว ถ้าคนที่เล่นเนี่ยเขา เขาอยากจะเล่นเอาไปใช้จริงๆเนี่ย บราเดอร์มีข้อแนะนำยังไงที่จะสามารถใช้ในพิธีกรรมได้บ้างสำหรับผู้เล่นเนาะ สำหรับผู้บรรเลง
สำหรับผู้บรรเลงผมก็มีคำแนะนำอยู่สองประการนะครับประการแรกก็คือเมื่อเราอยู่ในพิธีกรรมเนี่ยนักดนตรีเนี่ยที่เป็นผู้เล่นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรม
อืม
ครับเพราะว่าเรากำลังเล่นในพิธีกรรม
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ประการที่สองก็คือนักดนตรีเนี่ยก็ต้องมีทักษะอยู่พอสมควร
ทักษะในการเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนั้น
ทักษะในการเล่นใช่ครับ
อืม เพราะว่าถ้าเล่นไปสักพักแล้วสายเพี้ยน อ่า หรือว่าเล่นวืดเล่นแป๊กอะไรเงี้ย คนที่ร้องตามเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นที่สะดุดได้เนาะ
ครับ
กลายเป็นว่ามีแต่คนหันมามองนักดนตรีอย่างเดียวเลย ไม่ได้ ไม่ได้สนใจพระ พระเจ้าละเนาะ
ครับผมก็ สำหรับเครื่องดนตรีในพิธีกรรมก็เป็นส่วนประกอบที่ช่วยให้พิธีกรรมมีความสง่ามากขึ้นนะครับนะ
อืม
หน้าที่ของดนตรีในพิธีกรรมก็คือช่วย support คนร้องหรือว่าสัตบุรุษที่มาร่วมในพิธีกรรม
อืม
นะครับดังนั้นนักดนตรีก็ควรที่จะมีทักษะและก็เข้าใจพิธีกรรม
ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสำหรับนักดนตรีเนี่ยนะครับว่าเราจะเล่นได้อย่างไรนะครับ ก็คือต้องมีทักษะที่พอสมควรนะครับแล้วก็เข้าใจในพิธีกรรมด้วยเนาะก็จะได้รู้ว่าแต่ละช่วงเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราควรที่จะเล่นอย่างไรบ้างเล่นไปแนวทางไหนนะครับ ทีนี้ถ้าจะเอามาใช้จริง ๆ แล้วเนี่ย เราใช้ในช่วงไหนของพิธีกรรมในพิธีมิสซาได้บ้าง
ครับก็ต้องขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยก็เขาก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับอย่างพิณก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองน้ำเสียงวิธีการเล่นสำเนียงครับ
อืมครับ อืมมันเป็นยังไงครับสำเนียง
ก็สำเนียงมันสำหรับพิณมันก็จะออกสนุกสนานหน่อยนะครับนะ
อ๋อครับสนุกสนานแบบว่าไม่ไม่เฉื่อยชาเนาะมันก็จะแบบว่าเล่นไปตามจังหวะ
ครับ ครับ
เร็วๆหน่อย
อืมนิดนิดนึงครับผม
ครับผม แสดงว่าเวลาเล่นพิณเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าความสนุก
ครับ
มันก็จะเหมาะกับอ่าในช่วงที่สนุกสนานชื่นชมยินดีอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่านะครับ
แต่แต่ว่าไม่ไม่ใช่เอ่อเล่นได้เฉพาะเพลงเร็วหรือว่าอะไรนะครับจริงๆช้าหรือเร็วก็มันก็สามารถเล่นได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเพลงที่เราเล่นน่ะมันเหมาะสมไหมอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วถ้าอ่าบทเพลงต่างๆในแต่ละช่วงของพิธีมิสซาเนี่ยมันมีช่วงไหนบ้างที่สามารถเอาไปใช้ได้
ก็พระศาสนาจักรก็ได้ให้คำแนะนำว่าเอ่อสามารถใช้ได้เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อช่วงรับศีลเพลงเพลงรับศีลนะครับเพลงปิดพิธี
อาครับ เพลงปิดพิธี
นะครับแล้วก็
เพลงถวายได้ไหมเพราะว่าเพลงถวายผมว่าน่าจะโอเค
ครับเพลงถวายก็ได้ครับผม
อาเพลงถวายก็ได้เนาะแสดงว่าก็จะมีสามเพลงสามช่วงเนาะสามช่วง
ครับสามช่วง
ก็คืออ่าถวายเนาะเตรียมเครื่องบูชาอันเดียวกัน
อ่าครับ
เตรียมเครื่องบูชารับศีล
รับศีล
แล้วก็ปิดพิธี
ครับปิดพิธี
อาแสดงว่าเราจะสังเกตได้ว่าสาม สามเพลงเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเพลงสอดคล้องตามพิธี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ในเพลงที่เป็นเพลงตามบทพิธีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
ครับ
เพลงตามบทพิธีก็หมายถึงเป็นเนื้อเพลงที่มาจากบทภาวนาในพิธีกรรมนั่นเองก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นลูกแกะพระเจ้า
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์พระสิงห์โรจน์หรือว่าข้าแต่พระเจ้าแบบนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วเราสามารถเล่นได้ทุกวันไหมสมมุติบราเดอร์ชอบเล่นมากเลยแล้วบราเดอร์แบบมีโอกาสได้กลับไปบ้านเนี่ยในแต่ละช่วงเทศกาลเนี่ยใช้ได้ทุกเทศกาลเลยไหม
เอ่อถ้าเป็นในเทศกาลอย่างเช่นมหาพจน์ เตรียมรับเสด็จหรือว่าเอ่อช่วงตีวานปัสกาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับสำสำหรับพิณนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ผมเพราะว่าพิณอย่างที่บราเดอร์บอกเนาะมันมีความสนุกสนานเนาะในในในเสียงของมันเอง
ครับ
มีความแบบชื่นชมยินดีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเอาไปเล่นในช่วงที่เป็นมหาพจน์ที่เรากำลังอดอาหารที่เรากำลังระลึกถึงพระทรมานของพระเยซูเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นกำลังแบบ
ครับ
เออเราแบบต้องเตรียมจิตใจเนาะ
เตรียมเตรียมจิตใจ ครับผม
เช่นกันเพราะฉะนั้นก็จะมีเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าก็คือเทศกาลที่ใกล้จะถึงนี้ละมหาพจน์ใช่ไหมบราเดอร์แล้วก็ตีวันปัสกา
มหาพจน์ ครับ
นอกจากนี้มีมิซาอันไหนอีกไหมครับที่แบบไม่เหมาะที่จะใช้
มิสซา งานศพ
งานศพเนาะเพราะว่างานศพมันดูน่าจะต้องเศร้าเนาะ
ครับ <laughs>
อาจจะต้องใช้ออร์แกนแบบเสียงออร์แกน church organ เลยแบบเล่นเลยเนาะอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าเอาพิณไปเล่นด้วย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เครื่องดนตรีที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับเราต้องดูว่าความเหมาะสมของเขาเนี่ย ธรรมชาติของเสียงของแต่ละเครื่องดนตรีเนี่ย บางมิซาเราก็สามารถใช้ได้อย่างเช่น มิซางานศพเราสามารถใช้ฟลุตได้ เป็นเครื่องดนตรีที่เสียงมันไม่ได้ดูมีความสนุกสนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันสามารถเล่นได้หลายอารมณ์อารมณ์เศร้าก็สามารถเล่นได้หรือว่าขลุ่ยอย่างนี้ก็สามารถทำก็สามารถใช้ได้
ไวโอลินอย่างนี้ได้ไหม
อ่าไวโอลินใช่ไวโอลินเชลโลหรือว่าเครื่องสายอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่วิจารณญาณของ นักดนตรีที่จะเลือกเอามาใช้เครื่องดนตรีมาใช้ในแต่ละช่วงพิธีเนาะนะครับดังนั้นสรุปเลยครับก็คือว่าพระศาสนจักรแนะนำว่าให้สามารถใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านเครื่องดนตรีอื่นๆในพิธีมิสซาได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอิเล็กโทรนเท่านั้นหรือว่าออร์แกนท่อเท่านั้น
ใช่
พระเจ้าเปิดกว้างให้สามารถใช้ใช้เครื่องดนตรีอื่นๆได้โดยเฉพาะเครื่องดนตรีพื้นบ้านซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านเยอะมากๆเลยเนาะนะครับผม
เครื่องดนตรี ใช่
เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับจากบราเดอร์ฟอร์ดนะต้องขอบคุณบราเดอร์ฟอร์ดด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับในเรื่องของเครื่องดนตรีพื้นบ้านสามารถเล่นในพิธีมิสซาได้ไหมนะครับผม เอาละครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ A Cup of Story นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ